ทักทายกันครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M นะครับ กับการมาวันนี้จะมาแชร์ความรู้เหมือนเดิมนะครับ ทุก EP ทุกคลิปนะครับ เกี่ยวกับการทำสวน เกี่ยวกับการทำต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำปุ๋ยทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เกิดจากการเรียนรู้ของ Mister M เองนะครับ ไม่ได้ไปคัดลอกจาก EP ของใครไปดูของใคร แต่ก็ไปดูของคนอื่นอยู่บ้างว่าเขาทำอะไรนะครับ มีความรู้ยังไงนะครับ ส่วนความรู้ที่ได้ก็ search จาก Google นะครับ YouTube บ้างนะครับ หรือก็หาอ่านบ้างนะครับ เปิดในอินเทอร์เน็ต search ดูว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมาแชร์ความรู้และประสบการณ์นะครับ จากการปลูกต้นไม้มา 4 เดือนเต็มๆแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ แบบเอาจริงเอาจังนะ แบบเอาจริงเอาจังคือ 4 เดือนเต็มๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่พาเพื่อนๆชมสวนไปแล้วนะครับ ใน 2 EP ที่ผ่านมานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมสวน BM Plant ของเราก็กลับไปตามไปดูได้นะครับ สวนของเราเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ มีที่เราเก็บตั้งแม่ไว้ก็เอาไว้ที่สวนใหญ่ของเรา สวนใหญ่ก็คือหมายถึงว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่แต่ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้เยอะแยะอะไรไม่ใช่นะครับ มีพื้นที่ที่อยู่ติดกับใกล้ๆกับภูเขาเนาะ อากาศบรรยากาศก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปไว้ตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบ แชร์ความรู้แล้วก็ สิ่งที่มองแล้วนะครับ แล้วก็ทำแล้ว มันเกิดผลดีนะครับ แล้วก็มันได้อย่างที่ทดลองมาจริงๆนะครับ วันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โชว์ด้านหน้าตอนนี้นะครับ นี่ก็คืออะไรครับ กระถางนะครับ วันนี้น่ะ Mister M จะพาเพื่อนๆนะครับ มาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆว่า การเปลี่ยนกระถางให้กับต้นไม้นะครับ มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่เลี้ยงต้นไม้มือใหม่เหมือน Mister M เนี่ยต้องเข้าใจวิธีการเปลี่ยนกระถางและขนาดของกระถางด้วยนะครับ ขนาดของกระถางมีปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้ว วันนี้เรามาแชร์ความรู้ไปพร้อมๆกัน ในส่วนของสวน BM Plant ของเราสวนเล็กๆของเรานะครับ เราจะมีกระถางอยู่ประมาณ6ไซส์นะครับ6ไซส์6ขนาดนะครับ ขนาดแรกคือขนาดเพาะพันธุ์นะขนาดเพาะพันธุ์เพาะเมล็ดนะครับ หรือวางข้อนะครับ ขนาดนี้นี่ครับนี่เลยครับ ขนาดนี้ก็คือขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ขนาด 3.5 นิ้วนี่นะครับ ก็เอามาเพาะพวกไข่บอลกระดาษ ไข่บอลช้างเหลือง ไข่บอลกวักใบโพอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไข่บอลนี่จงอางเนี่ยครับของแม่ค้าเขาสวยมากนะครับ วันนี้เสนอขายไป 1,000 บาทนะ แต่ก็ปิดเก็บเองนะครับ เพราะว่ามีคนให้แล้วแหละ แต่ก็ไม่ยอมขายนะ สวยมากนะเนี่ย ครับเนี่ยขนาด 3.5 นิ้วนะครับ เพาะบอลกระดาษนี่คือบอลกระดาษนะเห็นไหม ลายสวยไหมของเรา นี่นะครับ บอลกระดาษเราคุณภาพทั้งนั้นเลย ขยับขึ้นมาไซส์ที่ 2 ก็เป็นไซส์นี้ครับ ไซส์ขนาด 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วก็เอาสามารถเป็นเพาะพันธุ์ได้นะครับ เช่นตัดวางข้อได้นะครับ เพาะชิ้นตาได้ เพาะไข่ใบใหญ่ๆได้ เช่นไข่บอลกระดาษดำด่างอะไรเงี้ยนะครับ ไข่ชิ้นใหญ่ๆ หรือจะเป็น ต้นไม้ที่ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็มีขนาดเล็กๆถ้าขนาดอย่างเงี้ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของขนาด4 นิ้วเห็นไหมเราต้นไม้เนี่ยฟอร์มมันจะทำให้ฟอร์มของต้นไม้ดูสวยนะครับ ฟอร์มของต้นไม้ดูดี แล้วก็ ลำต้นต้นไม้ใบนะครับ รวมกับกระถางเนี่ยมันจะดูพอดีและเหมาะสมนะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่เหมาะแก่การเปลี่ยนกระถางนะครับ ดูจากใต้กระถางนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ แล้วก็มี ไซส์เพิ่มขึ้นไปคือเพิ่มเป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วก็ขยับขึ้นมาอีก2ใช่ไหมครับ จาก 4 ขึ้นมาอีก 2 เป็น 6 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้รากเขาเดินต่อนะครับรากเขาเดินต่อส่วนขยายต่อไป ซึ่งมันเหมาะสมกับต้นไม้ที่ สามารถที่จะขยับขึ้นไปนะ เช่นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นโคไมเนอร์นะครับโคไมเนอร์อันนี้ชำมาได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ตอนซื้อมาต้นเท่านี้นะครับ ต้นเท่าใบนี้เห็นไหมตอนซื้อมาเนี่ยต้นเท่าใบนี้นะครับเขาก็เริ่มยืดเริ่มยาวของเขาออกไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นไหมครับรากเขาเดินดีแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางต้นนี้ดีกว่านะครับ 6 นิ้วนะ 6 นิ้ว ไปต่อกันเลยนะครับ ที่สวนของเรามีกระถางไซส์ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือขนาด 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้ว แต่เสียดายเราหาซื้อสีดำไม่ได้นะครับ เราก็เลยซื้อสีใสมา สีใสก็สวยดีครับ แล้วก็เราจะเห็นรากเขาเดินด้วยนะครับ แต่ไม่เหมาะแก่การเอามาวางกลางแดดนะครับ ไม่เหมาะแก่การมาวางกลางแดด เพราะว่าแสงอาทิตย์จะโดนราก ไม้แบบเต็มๆเลยทำให้รากเนี่ยนะครับเกิดความช้ำนะครับรากดำรากไม่เดินนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นกระถางใสเนี่ยต้องปลูกในโรงเรือนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้แนะนำเนาะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นกระถาง 10 นิ้วนะครับ กระถาง 10 นิ้วที่จริงมันเป็น 10.5 เนาะก็เอาพูดแบบรวมๆนี่ก็เป็น 10 นิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้นมาเป็น 10 นิ้ว หลังจาก 10 นิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตะกร้านะครับตะกร้า 20 นิ้วเลยนะครับ 10 นิ้วขึ้น 20 นิ้วเลยนะที่สวนของเรานะครับ ที่สวนของเรานะจาก 20 20 ปุ๊บแล้วก็จะมีอ่างบัวนะอ่างบัวนะครับ เป็นขนาด 30 นิ้วนะครับ กลับไปดูที่เราปลูกโคโลคาเซียได้เนาะไม่ว่าจะเป็นไวลาวาเซินเจิ้นนะ <laughs> ไวลาวาเซินเจิ้นนะมีอะไรอีกที่เราปลูกโคลอนเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลมอนนะที่เราปลูกไว้นั่นแหละเป็นอ่างบัว 30 นิ้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ที่เรายืดต้นไม้ออกไป ส่วนของเราเนี่ยยังไม่ลงดินนะครับเพื่อนๆเนาะเรายังไม่ได้ปลูกลงดิน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปดูแลที่สวนใหญ่นะครับ การปลูกลงดินเนี่ยต้นไม้เจริญเติบโตเร็วก็จริงนะครับ แต่ต้องมีการดูแลอย่างดี เช่น ต้อง ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับแล้วก็มีวิธีการดูแลจัดการต้นไม้อย่างดีนะครับต้นไม้เขาถึงจะโตสวยงามเหมือนที่เพื่อนๆหลายๆคนแนะนำว่าเอาลงดินเอาลงดินเอาลงดินดีเยี่ยมครับแต่ต้องดูแลตามด้วยมา วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางนะครับวันนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับโคโลคาเซียโคไมเนอร์นะครับเป็นบอนเขียวหน้าดำนะบอนเขียวหน้าดำนะครับก็คือ เนื้อตัวของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวครับแล้วก็รูปด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเป็นท่อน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 เหมือนหลังเต่า เหมือนหลังเต่านะเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ความสวยงามของเขาก็คือเนื้อใบเขาเนี่ยจะเหมือนกำมะหยี่นะครับจะเหมือนกำมะหยี่นะสวยงามมากนะครับตัวนี้มีเอกลักษณ์มากก็ราคาถ้าต้นนี้ขายกันก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับหลักพันต้นๆเนาะพันต้นๆเพราะว่าโคไมเนอร์ก็ราคาก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่เป็นไม้ที่สวยงามนะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเป็นไม้ที่สวยนะครับเป็นไม้ที่สวยมากนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไม้ที่ยืดแบบนี้นะก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะมาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันเลยนะครับก็วันนี้เราจะเปลี่ยนจาก6นิ้วนะครับ เป็น8นิ้วเท่านั้นนะครับไม่กระโดดไป10นิ้วนะเป็น8นิ้วก่อนนะครับ ก็เริ่มจากถ้าเป็น โคโลคาเซียเนี่ยเราจะแช่น้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับแช่น้ำอยู่แล้วนะครับ สูตรของเราก็จะลองด้วยกาบมะพร้าวก็ได้หรือไม่ลองก็ได้วันนี้นะครับเราได้ดิน นะเราได้ดินสูตรดินอุดมคติมานะครับเราก็จะใช้ดินสูตรอุดมคติเนี่ยในการปลูกแล้วก็ เราไม่ลองด้วยกาบมะพร้าวก็ใส่ดินเลยนะครับ ใส่ดินลงไปเห็นไหมแต่ใส่ปุ๊บมันจะรั่วอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันยังไม่โดนน้ำเนาะเพราะว่ามันเป็นดินแห้งนะครับเป็นดินแห้งมันยังไม่โดนน้ำฉะนั้นแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวเราลดน้ำเขาจะแน่นของเขาเองเขาจะเกาะตัวเขาเองนะครับ ใส่ลงไปประมาณแบ่งกระถางเป็น3ส่วนนะ1 2 3ใช่ไหมครับใส่ลงไป1ส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาต้นไม้ของเรามาวัดนะครับ ว่ามันเหมาะสมพอดีไหม เห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลยนะพอดีเป๊ะเสร็จเรียบร้อยก็ ลุยกันเลยครับนี่ โคไมเนอร์อย่าทิ้งป้ายนะครับนะครับ ก็เอาอุปกรณ์ออกก่อน ถอดต้นไม้วิธีไหนก็คือเหมือนที่บอกก็คือเอามือเรานะครับวางหน้าดินไว้นะครับปิดหน้าดินไว้สอดนิ้วไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็คว่ำลงได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาเห็นไหมครับเนื้อดินของเราค่อนข้างจะ ร่วนซุยนะครับร่วนซุย ฉะนั้นแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนกระถางนะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูรากครับ ขาวโบ๊ะนะครับแล้วก็แบบออกกัน ไม่แบบไม่มีแบบกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยครับแบบมากันแบบเต็มๆเนาะแล้วก็เอาวางลงไปเลยนะครับ นี่ วางลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะจัดต้นไม้ของเรา เอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เติมดินลงไปเลยนะครับเติมดินลงไปเลย นะเติมดินลงไปเลย ครับเติมดินลงไปได้เลยครับ การเติมดินนะครับถ้าเป็นดินร่วนซุยนะครับที่เราปรุงเองที่เราทำเองเนี่ยเราจะรู้ว่าเวลาเราลดน้ำลงไปเนี่ยมันจะยุบมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ Mister M จะใส่ลงไปแบบ เกือบเต็มเลยแล้วก็จะกดด้านข้างนะครับกดด้านข้างให้อยู่ในระดับของขอบกระถางเห็นไหมกระถางเขาจะมีขอบระดับอยู่เราก็ ใส่ให้อยู่ในขอบระดับนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยกดเบาๆนะอย่ากดแรงเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับรากเขามากเกินไปนะครับรากจะชะงักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำเลยนะครับรดน้ำนะ รดก็รดด้านข้างนะครับ บอกทุกขั้นตอนแบบนี้ ก็น่าจะทำได้กันอยู่นะเพื่อนๆเนาะนะ เพราะหลายๆคนเป็นมือใหม่ก็ทดลองทำกันได้นะครับเหมือนที่ Mister M แนะนำนะ เห็นไหม นี่ครับรดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำก็ไหลออกจากก้นกระถางแบบนี้เลยเห็นไหม แบบนี้รับรองว่ารากไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วประเภทวันนี้เราเป็นโคโลคาเซียนะครับก็สามารถนำที่กระถางรองนะครับใส่น้ำรองได้นะครับแนะนำว่ารองน้ำอย่าเกิน1ส่วน นะครับของกระถางนะครับแบ่งกระถางเป็น3ส่วน1 2 3เนาะน้ำอย่าเกิน1ส่วนนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็วันนี้อาจจะดูยิ่งถ่ายยิ่งมืดยิ่งถ่ายยิ่งมืดใช่ไหมครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆนะครับวันนี้มาบอกเทคนิคและวิธีการสังเกตต้นไม้นะครับว่า ต้นไม้ของเราพร้อมเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับสรุปก็คือพร้อมเปลี่ยนอยู่2วิธีวิธีแรกคือรากทะลุ <laughs> รากทะลุก้นกระถางไปแล้วนะรากทะลุก้นกระถางไปแล้วนะครับแล้วก็2ก็คือ ฟอร์มของต้นไม้ ฟอร์มของต้นไม้นะครับเกินกว่ากระถางไปแล้วนี่นะครับมี2วิธีนะครับที่ Mister M แนะนำนะครับเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณครับ